จากท่าเรือเลยนะครับ ถ่ายคลิป เส้นทาง
เฮ้ยมีลูกหมาด้วยอะ
นี่นั่งอยู่ในรถของดุสิตบัญชานะครับ รถปิกอัพ
รถโรงแรมเขาจะมีบริการห้าเที่ยวนะครับ
อืม
ค่ะ
ออกมาเที่ยวนะฮะ แต่ขากลับก็นั่งแท็กซี่กลับเอง
อ๋อ ถ้าเกิดเวลาออกมาออกมาส่งใช่ไหมคะวันไหนเอ้ยเวลาไหนบ้างนะคะ
ก็ แปดโมงครึ่งเก้าโมงครึ่งแล้วก็สิบเอ็ดโมงครึ่ง
อ๋อ
รอบบ่ายก็บ่ายโมงครึ่งกับสี่โมงครึ่งสี่โมงเย็น
อืม
สี่โมงเย็นรอบสุดท้าย
แล้วที่นี่ถนนคนเดินเขา เปิดกันตอนมืดๆเหรอะคะ
ครับ เปิดกลางคืน คืนนี้เต็มแล้วแต่ตั้งแต่ทุ่มไป
ไม่อย่างนี้ปีใหม่พี่ก็ต้องอยู่ที่นี่อะดิคะ
อะอะไรนะครับ
ทำงานปีใหม่ก็ต้องทำงาน หรือว่าบ้านพี่อยู่ที่นี่เลยคะ
ผมอยู่ชุมพร
อ๋ออยู่ในตัวเมืองเงี้ยเหรอคะ
อยู่นอกเมืองประมาณสองกิโล
อ๋อ
มาครั้งแรกเหรอครับเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ผมก็เดือนไม่หยุดเลยแล้วเก็บวันหยุดไว้ขึ้นฝั่ง
อืมดีนะคะ
<laughs> มีแบบ
เหมือนกับเวลาหนูไปที่เกาะหมากอะไรเงี้ยนะคะ
หาดนะ
เคยเจอที่เกาะกูดนี่เขาแบบโอ้เก็บไว้เลยค่ะเพื่อที่จะกลับบ้าน
บางคนกลับเป็นเดือนแล้วนะฮะไปอยู่
ใช่ค่ะกลับเป็นเดือนเลย
สามเดือนสี่เดือนไม่หยุด
โอ้ฝรั่ง ว้าย แต่สวยนะคะที่นี่
ครับ
คนเยอะเลยอ่ะ ช่วงหยุดยาวด้วยมั้งคะ
ช่วงปีใหม่นี้ก็เริ่มกลางๆเดือนนี้ก็เยอะแล้วครับ
อืม
ถึงปีใหม่มกรา
อืมดีนะหนูเริ่มมาก่อน
กุมภาตรุษจีนแล้วก็ ยาวไปนู่นนะสงกรานต์นู่นนะครับ
โอ้ ดี
หลังสงกรานต์แล้วก็จะเงียบ
รณรงค์การท่องเที่ยว โอ้ยถ้าเกิดขี่รถมอเตอร์ไซค์เองก็น่ากลัวนะคะเนี่ย ตอนนี้รีสอร์ทคนแขกเต็มเลยไหมคะพี่
ก็ยังไม่เต็มเท่าไหร่
อ๋อ
ก็มา
สงสัยไปถึงยังไม่ได้เข้าห้องแน่เลย หนูว่าต้องรออีกแน่เลย แต่เขาก็ทยอยกันมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับ มีจองล่วงหน้าเป็นเดือนก็มีครับ
ใช่ของหนูก็ล่วงหน้าตั้งเป็นเดือนแล้วเนี่ย โอ้ยเต็ม
จากท่าเรือไปรีสอร์ท <coughs> สี่โลครึ่ง รวมห้าโล
โอ้ย ไกลมาก
อืมสี่โลครึ่งรวมห้าโล
เนี่ยถ้าเวลาผมจะมาส่งหาดไซรีผมจะมาจอดที่ปั๊มเนี่ยครับ
อ๋อ
หาดไซรีมันจะอยู่หน้าข้างหน้าเนี่ยฮะซ้ายมือ
ค่ะโอ้ย
อืม
โอ้โหมันจะรีบไปไหน
โอ้ทำไมเขาไม่คิดที่จะเบาเลยคะ
นี่ฮะซ้ายมือนี่นะครับไซรี
ซ้ายมือนะคะ
เดินลงไปร้อยเมตรถึงหาดทราย
ค่ะ
นางพยาบาลก็ยืนไม่หลบ ชนท้ายพอดี
ชนท้ายเสร็จแล้วอุ้มขึ้นรถนะ
แล้ว แล้วจากหาดไซรีไปรีสอร์ทอะพี่ขี่กี่โลอะพี่
ก็สองโล
สองโล
อ๋อ
ครับ
แล้วถ้าจากรีสอร์ทไปอ่าวม่วงอะครับ
อ่าวม่วงก็ประมาณ หกเจ็ดโลได้ครับ
หกเจ็ดโล อืม
ไม่ใช่ย่อยเลยทีเดียว
ที่ฝรั่งที่เขาขี่นี่เขาเช่านะวันละสองร้อย
อืม
เขาไม่ต้องนั่งแท็กซี่เขาประหยัด
อืม
อ๋อแต่ก็เช่าเอา
วันละสองร้อยไปได้ทั่วเกาะเลยครับ
น้ำมันเราก็เติมเอง
อืมครับ
น้ำมันเติมเอง
นะคะ
ถ้านั่งแท็กซี่ไม่ไหว
ใช่ค่ะ โอ้ไปกลับไปกลับเออ ตาย
แท็กซี่ช่วงนี้มันรีบแขกเยอะครับ
มากอะค่ะดูการขับแล้ว น่ากลัว
มอไซค์ขี่กันเก่งไหมครับ
ไม่ค่อยอะค่ะ
อืม
อันนี้เหมือนบนฝั่งนะ มันโค้งแล้วขึ้นเนินลงเนิน
ใช่ ค่ะ มันไม่ใช่เลยอะ หนูก็คิดว่าแบบโอ๊ยอยากเช่ามอไซค์ขี่เหมือนกัน แต่ไปเอามาท่าทางจะไม่ไหวละ
เช็คอินกี่คืนครับ
สองคืนค่ะกลับวันที่เจ็ด
คืน คืน คือพอได้เที่ยวนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ตำรวจมีแล้วนะฮะ สมัยก่อนไม่มี
อืม
ตั้งแต่ชาวอังกฤษโดนฆ่าตาย
ครับ
อืม
เมื่อก่อนหาสักคนหาไม่เจอครับ
อืมตำรวจค่ะ
อันนี้เข้ามาตรวจเช้าเย็นเลยที่รีสอร์ท
อ๋อ
ตรวจทุกรีสอร์ทเลย
อืม
วัวหายแล้วล้อมคอกนะ
ใช่ค่ะ
อืม เออ
นี่มันจะเนินชันแบบนี้แหละฮะ ที่รีสอร์ทก็มีร้านอาหารนะครับ ปิดสี่สี่ทุ่ม
ค่ะ
แล้วตรงร้านอาหารก็มีจุดชมวิว
อืม
เล่นน้ำได้
ได้ค่ะ
อืมครับ
แต่มันจะเป็น
มีสระว่ายน้ำด้วยใช่ไหมคะ
มีสระน้ำอุ่นเอ้ยสระน้ำจืด
ค่ะ จืด
เราต้องใส่ชุดว่ายน้ำเล่นใช่ใช่ไหมฮะ
ก็ ไม่ไม่ต้องนะ อยากเล่นสบายเลย ไม่ต้อง
อืมใส่แบบเสื้อยืดกางเกงขาสั้นอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหม
ครับนั่นแหละ
อ๋อ
ฝรั่งเขาไปดำเล่นกันทุกวัน
ครับ
แต่อย่าออกไปลึกนะ มันเดี๋ยวคลื่นแรง
อ๋อ
อืม
แล้วสระว่ายน้ำอะคะต้องใส่ชุดว่ายน้ำไหมคะ
ก็แล้วแต่ครับ
อ๋อได้หมดนะคะ ไม่เพราะว่าบะหนูถามไว้ก่อนเพราะว่าบางที่นะ ใส่เสื้อ ยืด
โอเค ที่ที่ที่นี่ฟรีสไตล์ครับ
ไม่ได้
ไม่เป็นไร
อ๋อ
อ๋อ
ได้ค่ะ
จะชุดไหนก็ได้
ขอบคุณค่ะ นี่ถ้าพี่ปล่อยทิ้งหนูกลางทางหนูไปไม่ถูกเลยนะเนี่ย
ไอ้เส้นนี้มีเส้นเดียวครับ ไอ้มา
อ๋
อืม
สุดแค่แค่ดุสิตบัญชา
อ อ๋อ
อืม
ไอ้ทางข้างบนนี้ไม่มีทางไปแล้วนะฮะ
ค่ะอ๋อที่เลี้ยวขวาไปนี่ใช่ไหมคะ
อืม
ครับอันนี้ชันมากเลย
โอ้โห
ขึ้นไปสุดยอดเขานู่นนะครับ
โอ้โห
ฝรั่งขึ้นไปแขนหักสองท่อนสามท่อนนะครับ
ว้าย
ฮะ
แล้วบางคนก็เอามอไซค์ลงไม่ได้
อือหือ
อืม
จ้างพวกผมเอาเอาลงมา สองพันห้า
อืม
อืม
อืมครับ
สองชั่วโมงนะครับขึ้นชั่วโมงลงชั่วโมง
อืม โอ
โอ้โห
้
สูง
โอเคครับถึงแล้ว
มีรถไหม สองพงดูดิ
จะถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
อย่างนี้ชันมากเลยครับ ถ้าเช่ามอไซค์มาต้องจอดข้างบน
โหพี่ก็เก่งมากๆนะคะเนี่ย
ก็ขับทุกวันมันก็ชินแล้วนะ
ดูสิ
มีลอดหินด้วยนะ
โอ้
ครับจุดจุดเด่นของดุสิตบัญชา อีกจุดหนึ่ง ลอดหินครับลอดหิน
โอ้โห
นี่หินหิน เราจะมาถ่ายรูปกัน
สวยนะคะคงความธรรมชาติ โอ้ย
โอเค
กระเป๋าใบใหญ่ไม่มีหรอครับไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะมีเป้คนละใบ
ถึงแล้ว
อืม
นะ